ใครสนใจ ID LINE Rangers ราคาถูกๆคุ้มๆนะครับผมตอนนี้ผมเปิดเพจอยู่นะครับใครสนใจราคาแบบไหนอะไรยังไงก็ทักมาพูดคุยที่เพจผมได้นะครับหรือใครอยากขาย ID ก็ทักมาได้นะครับก็ตอนนี้ผมก็รับฝากขาย ID ด้วยนะครับก็ใครอยากให้ผม โปรโมทลง YouTube หรือโปรโมทID ให้ก็ทักมาที่เพจด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
โอเคนะครับทุกคนอยู่ผม RGRangers นะครับและในที่สุดผมก็ได้เปิดคลิปนี้แล้วนะผมก็จะได้อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอาจจะมึนงง ในตัวผมและผมก็จะพูดให้ทุกคนได้ฟังในคลิปนี้เลยนะครับที่สาเหตุที่คลิปผมดูมั่วซั่วดูแบบสมเลเทเมาดูเหมือนคนเมามาทำคลิปนะครับเพราะว่านะครับผมอาจจะแบบ คือจนกว่าผมจะได้แต่ละคลิปช่วงนี้คือแบบโทรศัพท์ผมมันเพิ่ง มันไม่รู้มันเป็นอะไรทุกคนคือผมเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับคือ ผมกดอัดคลิปนะครับเปิดกาชาแล้วนะในดีหลักนะครับผมเปิดได้ตัวใหม่นะครับแล้วก็อัดคลิปพูดไปพูดมาปุ๊บคืออยู่ดีๆตัวปุ่มอัดคลิปผมมันหายนะครับทุกคนมันหายไปไหนไม่รู้เอ้าแล้วผมไปเปิดในรูปเอ้ามันก็ไม่มีคลิปนี่ คือคลิปมันหายไปเลยครับทุกคนมันสูญหายไปเลย แล้วตอนแรกอ่ะผมก็มาอัดคลิปนึงแล้วมันก็แบบได้กลับมาแล้วได้กลับมาดีแล้วก็เหมือนมีคลิปมีอะไรแล้วทุกคนครับแล้วผมไปสุ่ม ID น้องนะครับคือผมได้ตัวใหม่แล้วก็ได้เกียร์8ดาวนะ คือคลิปหายอีกแล้วเอาอีกแล้วแล้วผมจนผมทนไม่ไหวผมต้องไปอัดคลิปเนี่ยต้องไปโหลดเนี่ยโหลดไอ้ที่อัดคลิปมาเนี่ยทุกคน โอ้ยผมทนไม่ไหวจริงๆครับทุกคนคือแบบมันโอ้ผมปวดหัวเลยนะวันนี้ ตั้งแต่คลิปแรกที่ผมลงเลยนะลงในช่องของเดือนนี้เลยนะเป็นคลิปที่อัปเดตครับทุกคนที่ 2-3 นาทีนี่แหละที่ผมแบบ ผมคลิปนั้นอ่ะเป็นคลิปแรกเลย ผมอัดไปทั้งหมด6รอบครับทุกคนผมไม่ได้โกหกผมพูดจริง6รอบนะ คือแล้วแม่งจนผมแบบผมทนไม่ไหวจนผมต้องทำแค่3นาทีอ่ะคือแบบรีบพูดรีบมั่วรีบอะไรรีบขอผมอยากลงผมคือผมแบบตั้งใจจะลงคลิปอ่ะคนมันตั้งใจจะลงคลิปคนมันตั้งใจจะได้ทำอ่ะแต่แบบ เจอเรื่องแบบเนี้ย ตอนแรกผมก็ไม่เอะใจผมคิดว่ามันอะไรวะอะไรวะมันเข้าไปดูก็งงเข้าไปลบนั่นลบนี่กลับมาอัดใหม่ก็เป็นกลับมาอัดใหม่ก็เป็นไปลบพื้นที่ก็ยังแบบเคลียร์ทุกอย่างไปทำทุกอย่างนะครับ แต่จนโอเคก็มา ก็ซีรีส์เป็นซีรีส์ 9,999 รูบี้นะครับคลิปนี้ผมจะมาปั้นตัวใหม่เลยนะ แม่งแบบโอ้หัวร้อนจริงผมแบบมันไม่เชิงหัวร้อนเลยแบบมากแบบมันแบบ มันไม่เชิงหัวร้อนแบบหนักหนาแล้วครับทุกคนแต่มันแบบมันแค่เศร้าอ่ะมันดูรู้สึกไม่ดีอ่ะ ที่แบบเราตั้งใจทำไปแล้วแบบ มันทุกคนลองแบบเหมือนทุกคนลงทุนไปแล้วแบบมันสูญเปล่าไปอ่ะ แล้วผมดีใจฟรีอะดิทุกคนผมดีใจแบบบ้านแทบแตกอ่ะแล้วแบบ คลิปหาย คลิปหาย โอ้ดูดิทุกคนแบบโอ้อะไรวะ โคตร fail เลยนะผมบอกเลยผม fail มาก คือแย่มากครับเอาง่ายๆคือแย่แย่แบบแย่จริงๆอ่ะ มันแบบโอ้คือแบบผมเหนื่อยอ่ะแล้วกูทำไมไม่ใส่กบวะเนี่ย เอา นี่ไง มีแบบพวกแบบเป็นเลี้ยวหน้าสายฟ้าอะไรหรือเปล่าวะ เป็นสายมันเป็นสายพลังนี่หว่าลืม โอเคครับมา เราจะทำการปั้นตัวนี้นะครับ ให้เป็น hyper max นะครับทุกคน โอเคนะครับ มาดูกันว่าผมจะมีตัวอะไรบ้างไม่มีตัวอะไรบ้างนะครับ อยากให้มันมีตัวที่แบบเพิ่ม โอ้ยนอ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 นางเอ๋ย เจ้าก็โอ้โหทุกคนคือแบบผมไม่มีหลายตัวเลยนี่หว่า เจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ ว่าหากเฮาสิเกิดที่ก่อย้อนว่า ย้อนว่า ย้อนบุญพลา เฮ้ยผมยัง โอ้ปลอบผมได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าไม่เป็นไรเอาใหม่ได้ผมได้ <laughs> แค่ปลอบใจตัวเองแค่นี้ครับทุกคนโอ้โห62ตัวนะแล้วตัวจุติกูไปไหนหมดวะเนี่ย ถามจริงดิ จุติแม่งไปไหนหมดวะ โอ้มันก็มีแต่ตัวปัญญาอ่อนเนี่ยโอ้ตัวที่กูต้องการก็ไม่มี งงใจ งงใจตัวเองดิ งงใจ โอเคเดี๋ยวเราลองไปเดี๋ยวขอไปตีสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนโอ้เดี๋ยวผมจะเล่าเลยนะเดี๋ยวผมจะบอกเลย โอ้อะไรก็ตัวเต็มอีกดูดิปัญหามันเยอะจังวะ โอ้เดี๋ยวกู บ้าคลั่งยัดกบมั่วซั่วแม่งดีไหมเนี่ย โอ้อะไรวะคือมันอารมณ์เสียครับทุกคนเอาจริงๆนะคือแบบ มันไม่รู้จะพูดไงวะทุกคนเอาตรงนะคือแบบมันแย่มากสำหรับผมคือ มันไม่สำหรับใครหรอกถ้าเป็นแบบคนที่แบบยูทูบเบอร์ทุกคนมันก็ต้องแบบ fail อยู่แล้วอะครับทุกคนแล้วแบบ เป็นใครก็แบบเป็นคนที่ทำคลิปอะมันต้อง fail อยู่แล้วอะครับเจอสถานการณ์แบบผมนะผมบอกเลยว่ามัน ห่วยแตกเลย แบบเรียกได้ว่าเละเป็นโจ๊กอะผมอะ มัน จริงๆแล้วผมว่าจะไม่ทำแล้วนะแต่ว่าผมแบบ ผมไม่อยากทำไว้อะเผื่อผมแบบไม่มีไม่ว่างไม่อะไรอีกเดี๋ยวว่าซวยอีก ไม่ทำคลิปอีก เดี๋ยวคนดูไม่ได้ดูเดี๋ยวผมไม่อยากให้คนดูทุกคนได้ดูคลิปของผมนะ ผมก็จะทำผมทำด้วยใจอะครับทุกคนแต่แบบ เหมือนมันแบบ พังใจผมทิ้งอ่ะ แบบนั้นเลยเหมือนโดนแบบ ไม่รู้จะพูดคำไหนวะ โอเคไม่เป็นไรครับทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มต้นใหม่ได้ โอเคครับ เราเริ่มต้นใหม่ได้อยู่แล้วผมมันแบบสุดอยู่แล้ว โอ้โหตัวเต็มมีกูก็ลืมเลยโอ้อะไรวะ โอ้ปัญหาเนาะปัญหา บ่มีปัญหายังเลย <coughs> โอ้โหไอเลย โอ้ยนักตัวก็เต็มเจริญเด้อ เจริญเจริญเด้อโอเคอัพไป โอ้ย เดี๋ยวผมขอไปยัดจุดตีก่อนแล้วกันนะครับตัวที่มันไม่มีนะเดี๋ยวผมไปยัดแป๊บหนึ่ง ผมยัดเลยผมไม่สนละแม่ง หัวไม่หงุดหงิดวะ มาดิ ตัวจุติมันไม่มีจริงหรอวะทำไมผมว่าผมก็แลกไปเยอะอยู่นะ กบแดงยัดเลยไม่เป็นไรกบแดงผมเยอะอยู่แล้ว หัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ โอเค6ตัวครับ เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจน ไม่น่ามน คงไม่มอง โอ้โห เนาะ เฮ้ยคลิปนี้ผมขอระบายนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนอาจจะไม่มีเนื้อหาในคลิปนิด <laughs> ผมก็อยากระบายความในใจผมไม่รู้จะระบายให้ใครผมขอระบายให้คนดูได้ฟังความรู้สึกของผมแล้วกันนะ ผมขอระบายให้คนดูได้ฟังความรู้สึกในใจของผมนะ ที่ผมรู้สึกตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าใครจะชอบไม่ชอบนะผมต้องขออภัยด้วยนะคือแบบ มัน <laughs> แบบมัน เสียใจ <laughs> คือโอ้ผมไม่รู้ดิทุกคนคือแบบมันเราแบบ <laughs> โอ้อะไรวะ เฟลอะทุกคนแต่อย่างน้อยก็ยังได้ตัวมาครับทุกคนแต่แบบผมแค่อยากให้คนดูได้ ดูผมเปิดได้อะทุกคนแม่งแบบแค่นั้นแหละผมไม่มีอะไรละ ผมไม่มีอะไรมาก แค่อยากให้คนดูได้ดูว่าผมเปิดได้ตัวใหม่นะครับ reaction ผมเป็นยังไงความรู้สึกผมเป็นยังไงมันน่าจะสนุกมันน่าจะให้คนดูได้หัวเราะได้แบบได้ตลกนะ โอเคผมขอคัดคนนะครับทุกคนอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้เข้าต้องขอโทษด้วยนะครับผม และบางคนที่ผมเตะออกผมบอกเลยนะผมถ้าใครไม่เล่นผมก็อาจจะเตะนี่ไงคนนี้นะครับ5 วันแล้วนะ นี่นะผมขอเตะขออนุญาตเตะนะครับคือ4 วัน 3 วัน 4 วันขึ้นไปผมก็จะเตะแล้วนะครับทุกคนคือแบบมันไม่ไหวจริงๆนะครับก็คือเราต้องเล่นช่วยกันนะเรา ขอแค่มาเล่นเข้ามาเล่นกิวนะครับทุกคนนะผม <laughs> ลูกกิวผมก็ใครอยากเข้าก็ ขอมาได้นะครับ48 คนนะครับผมก็อาจจะมีต้องมีเตะอีกเพิ่มเติมนี่แหละเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นอะไรกันนะครับ เมื่อกี้ผมว่าจะมาทำอะไรวะ เฮ้ยรั่วปะเนี่ย อ๋อ KO ผมนึกออกแล้วผมจะมาให้ดูนะครับ ID ของผมนะID นี้นะครับใช่ป่าวะเฮ้ยไม่ใช่ดิ เฮ้ยไม่ใช่ นี่ ID นี้นะครับ RG Ranger นะ นี่ไงผมได้นี่ได้เกียร์เนี่ย โล่ประกายรัศมีจันทานะครับ เนี่ยผมเปิดได้เกียร์นี้แล้วก็ ID นี้ก็เปิดได้ตัวใหม่ด้วยนะครับผมใช้ประมาณ20 การ์ดนะครับในการเปิดได้ตัวใหม่นะครับแล้วก็200 B นะครับนี่นะครับได้ตัวใหม่แล้วเดี๋ยวค่อยปั้นนะครับไม่ปั้นนะ ID นี้ไม่น่าจะได้ปั้นนะเพราะว่าไม่มีกบแล้วครับ โอเคนะครับผมถึงไหนแล้ววะ stop ไปแป๊บนึงนะครับคลิปนี้คือยาวๆทุกคนผม อยากอยู่กับคนดูยาวๆนะครับคลิปนี้ขออัดคลิปยาวๆเลยละกันนะครับเพราะว่าผม ไม่รู้จะทำอะไรมันเศร้าใจ โอเคครับขอปั้นแล้วไปรีวิวเลยนะครับ Let's go โอ้ <laughs> ขาดอีกตัวนี้ผมยัดอย่างเดียวไม่สนแล้วนะ ขาดอีก4นะครับ โอเคเป็น6เรียบร้อยนะครับ โอเคอันนี้อีกนะครับใครข้อความมาผมไม่สนแล้วจะลงก็ลงไป คือโอ้ยหนอใจคนทำไมถึงทำกับฉันได้ ทำไมถึงทำกับฉันได้ โอเคเราน่าจะขึ้น มูนได้เรียบร้อยเอ้ยบาวดิ มูนอะไรล่ะ มันชื่อบราวมันชื่อบาวสวินครับตัวเนี้ย โอเคครับเรียบร้อยนะครับ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับตอนนี้กี่ติดตามผมน่าจะ 6-7 พันแล้วนะ ขอแบบเดี๋ยวผมจะมีแจก ID อยู่นะครับเดี๋ยวถ้าถึงเป้าตามที่ผมต้องการเดี๋ยวผมจะมาแจก ID อยู่นะครับโอเคเดี๋ยวขอปั้นอัศวินก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ 6,000 เท่าไหร่แล้ววะเดี๋ยวไปดูแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวขอดูกันก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอหา กบที่เป็นสายพลังก่อนนะโอเคนี่จะได้ไม่เปลืองครับทุกคนนี่อู้เยอะเลยเยอะเลย เราจะได้ไม่เปลืองนะครับ ตอนนี้ติดตามผม 6,638 แล้วนะครับเดี๋ยวถึง 7,000 เนี่ยผมจะมาหา ID มาแจกอยู่นะครับทุกคนนะ ก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับถึง 6,000 เนี่ยผมจะหา ID มาแจกให้นะครับ เอาเป็น ID ป้ายเหลืองแบบหล่อๆเท่ๆเลย เดี๋ยวผมจะมาแจกนะครับ 7,000 ติดตามก่อน ตอนนี้ก็ถูๆไถๆไปก่อนนะครับก็ คลิปนี้กี่นาทีแล้ววะเนี่ย12 นาทีแล้วนะไม่เป็นไรครับทุกคน อยู่เป็นความเศร้ากับผมนะครับอยู่เป็นเพื่อนผมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคนคือแม่ง เศร้าจริงๆนะ ผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดละจริงๆครับมันแบบ มันรู้สึกแบบไม่อยากทำไปเลยอะแต่ผมแบบฝืนใจตัวเองมาทำไม่ใช่นะ จริงๆแล้วผมว่าผมจะไม่ทำละผมว่าจะรอพรุ่งนี้ให้แบบ ความรู้สึกตัวเองมัน reset ก่อนอะจริงๆผมว่าจะไม่ทำแล้วแต่ว่าผมแบบ ไม่รู้ดิทุกคน ใจผมมันแบบอยากทำอะ ใจผมมันอยากทำอะครับทุกคนโอ้โยแล้วโยโหโยไอดีกูเยอะจังวะโอ้โห เรนเจอร์เยอะจังวะเรนเจอร์ซ้ำอะ ยังไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่เลยนะครับเดี๋ยวเอาฮิเมะอัดไปแล้วกัน โอเคครับเป็น hyper max เรียบร้อยนะครับทุกคนโอเค ถือว่าเอาเรื่องเลยนะ hyper max นะครับนี่ไงเท่จัดเลยนะครับ skill มันก็อาจจะยังไม่ได้ดีเด่เท่าไหร่นะครับทุกคนนะ เอ้ย skill มันก็ดีอยู่แต่มันไม่มี skill damage นะผม พูดผิด แต่ผมถ้าเป็นตัวหนืดผมบอกเลยว่ามันแน่นอน <laughs> ผมบอกเลยว่ามันกว่านี้ถ้าเป็นตัวหนืดนะอันนี้มันเป็นตัดแร่นะอาจจะยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นตัวหนืดอาจจะมันกว่านี้นะ โอเคอันนี้เป็น เมื่อปฏิบัติการนะครับมีโอกาสสูงที่สร้าง barrier ทรงพลังซึ่งไม่สามารถทำลายได้เป็นเวลา5วินาทีเฮ้ย skill ใหม่นะครับเยลู skill ใหม่นะครับนี่ผมไม่รู้ว่าจะเอาแทนลงแทนตัวไหนเลยนะ ไม่มีเกียร์ใส่ซะด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมหาเกียร์แบบ ง่อยๆใส่มันเดี๋ยวค่อยปรับเกียร์นะครับรอดูก่อนว่ามันจะโชว์ผลงานได้ขนาดไหนนะครับ ต้องรอชมผลงานเขาก่อนนะครับ โอ้ยขาดอีก เพชรหนึ่งว่ะทุกคนนะ เดี๋ยวขอถอดตัวไหนดีวะ ถอดเดียโบแล้วกันนะ เป็นแสงนะครับเป็นแสงนะครับ มันไม่มีเดี๋ยวขอใส่เป็นพลังโจมตีให้มันก่อนแล้วกันนะครับเอาไปฝึกงานก่อนตอนนี้ ถ้าน้ำตัวไหนที่ไม่ค่อยได้เอาเป็น7ถอดตัว79แล้ว โอเคครับโอเคมาเรียบร้อยแล้วได้แล้ว เมื่อกี้ผมยังไม่ชินกับที่อัดคลิปใหม่นะครับมา เดี๋ยวเราลองใส่เป็นโจมตีโดนแน่นอนให้มันดูก่อนนะครับว่าแบบเราปล่อยหรือเน้นแบบปล่อยตัวไว้อะไรอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอ้เอ้าเลเวลยังไม่อัพบอกอ๋ออัพไปแล้วโอ้ยจะรั่วเลย จะหลุดเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราลองถอดไปนะครับเดี๋ยวเอาใส่แทนตัวนี้ไปก่อนละกันนะครับ แร่ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะครับไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะเอ้ยมันก็สำหรับมันก็เอ้ยเยอะเปล่าวะไม่ได้ดูแร่เลย อุ้ยแร่เยอะจังวะ 1,700เลยเหรอเพื่อน นี่ลดแร่ไป2จุดนะครับเหลือ800นะครับผมไม่ได้ดูแร่ด้วยดิ โอ้น่าจะเดี๋ยวเดือนนี้มี buff อะไรเอ่ยมี buff ลดแร่กับ มี buff ลดระยะเวลาการผลิตนะครับโอเคก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็น buff ที่ดีที่สุดนะครับ โอเคดีหลักผมน่าจะเก็บตั๋วยาวๆอะครับไอดีนี้นะครับเดือนหน้ารอถลุงตัว collabo เลยนะครับ โอเคเราจะด่านทดสอบด่าน405ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคมาดูกันว่าตัวมันจะแบบจะโหดหรือเปล่านะโอ้ดูดิเอ้ยมันเท่นะทุกคนนะ ติดมันติด 100%เลยเหรอวะ ใช่ป่าวะทุกคน มันน่าจะติดทุกตัวเลยนะครับถ้าวีนะครับโอ้ตัวนี้ไม่ติดนี่ไงมันสุ่มนะครับอู้แต่โอกาสติดน่าจะเยอะอยู่นะ เฮ้ยพูดไปพูดมาเริ่มไม่ติดแล้วโอ้ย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 เดี๋ยว นั่นไงอ๋อมันก็ ผมว่ามันก็โอกาสติดก็มันก็ มันผมยังมันไม่สามารถคำนวณได้ครับทุกคนเพราะว่ามันไม่มีข้อมูล Ranger นะครับ ข้อมูล Ranger ยังไม่มานะครับ แต่ตัวนี้ไม่มี skill damage นะครับมีแต่ skill กระเด็นนะครับนี่ไง อ๋อ skill กระเด็นตัวหน้าไปอยู่แนวหลังอ๋อเอ้ยถือว่าเกรียนอยู่นะดูดิ เฮ้ย โอ้นี่ไง skill กระเด็นไปนี่ไงนี่ไง เฮ้ยทุกคนมัน ผมว่ามันน่าจะโหดนะตัวนี้นะ ผมว่าน่าจะติดตำนานเลยแหละ แต่ไม่รู้ว่าจะแบบจะโหดถึงแบบ ต้องมาดูกันก่อนว่าจะเอาตัวไหนออกนะครับ ขอด่านที่มันตึงๆมือดิเดี๋ยวตัวนี้ผมจะไปเฉิดฉายดิ โอเคครับลุย บับโลมาดิเพื่อน ไม่มีบับโล บับโลไม่ติดเลยวะ ตั้งแต่กูชมไปเนี่ยไม่มาเลยเนาะมึงเนาะ เออมาแล้ว เอออมตะ5 วินะ ดูเหมือนจะเอามาแก้ทาง skill โจมตีโดนแน่นอนแน่เลยผมว่านะ แต่มันอยู่ได้แค่5 วิโดนแน่นอนไม่อยู่ทั้งวันอะ นี่ไงนี่ไงตัวหน้าเด่นกระเด็นไปอยู่หลังนะครับ แต่ damage นี่ไงกระเด็นไปอยู่หลัง ถือว่าก็ ผมว่ามันน่าจะ ถ้ามีโดนแน่นอนเอ้ยมันเป็นแบบการันตีหรือมันเป็นแบบ100%หรือว่าอะไรยังไงวะผมไม่แน่ใจนะครับแต่ตัวมันก็ skill มันก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่าเป็นตัวที่ใช้งานดีเลยแหละ เดี๋ยวรอดูกันก่อนนะครับ ว่าตำนานเขาจะใช้กันหรือยังนะครับ เดี๋ยวขอไปส่อง ทีมตำนานกันก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะครับผม อันนี้ลิตะนะครับมาดูลิตะกันว่าเปิดล่าหรือเปล่าเปิดล่าหรือยังน่าจะ เขาน่าจะยังนะครับคนนี้นะ ขอดูสะสมดิ เปิดล่าหรือยังนะครับ คนนี้นะครับลิตะนะ โอ้เน็ตช้าแต่วะ โอ้โห ได้หมดแล้ว <laughs> ได้สองตัวนะครับไม่ได้ตัวบินนะครับลิตะยังไม่ได้ตัวบินนะ เดี๋ยวมาดูคนไทยกันบ้างนะครับมาดู อันนี้ลุงยุทธใช่เปล่าเนี่ย LY ลุงยุทธนะครับโอเคนี่ลุงยุทธนะครับยังไม่ได้ติดทีมนะ แต่ดูเหมือนลุงแกโอ้โห สุดจัดครับแล้วเกียร์สุดด้วยไงเดี๋ยว รอเดือนธันวาก่อนเกียร์ผมก็จะโหดเหมือนกันนะครับรอเดือนธันวาก่อนเดี๋ยวดองยาวๆครับไอดีนี้นะ ไม่น่าจะยังมันเป็นวันแรกอะทุกคนมันไม่น่าจะยังไม่สามารถที่จะอุ้ยคนนี้เอาใส่แล้วนะโอ้ยคนไทยด้วยนะครับอ๋อพี่คนนี้ อู้แล้วเป็นเกียร์ใหม่เลยอุ้ยคือสุดว่ะคนนี้ คือพี่คนนี้คือสุดจริงว่ะ คือโอ้โหเกียร์ใหม่แบบ โอ้ย แม่งโหดเลยนะเนี่ย เอาแทนตัวไหนวะ ไม่ใช่แทนมันเอ้ยพี่เขาแทนตัวไหนวะ อ๋อเอาแทนอนูบิสโอเคเอาแทนอนูบิสนะครับอนูบิสหลุด meta ไปนะครับ ผมว่าน่าจะเอาแทนอนูบิสแหละโอ้เสียงผมแหบแล้วนะทุกคนนะ คืออัดคลิปต่อเนื่องกันเยอะพอสมควรนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปนะครับ